ทุกคนสู้อ่ะถึงเราจะแพ้ไงแต่ทุกคนก็พูดว่าแมตต์ต่อไปเราชนะชนะ ลงไปเนี่ยเราไม่มีใครยอมแพ้เลยครับ สวัสดีครับผมชื่อเคทศพลลาเทศตำแหน่งเซนเตอร์แบ็คครับทีมเชียงใหม่ยูไนเต็ดครับผม มาเริ่มเล่นอาชีพที่ทีมการท่าเรือไทยครับมาคัดตั้งแต่อายุ สิบเก้า ครับผมตอนนั้นได้แชมป์ เอฟ เอ ครับ ที่อยู่ท่าเรือครับผม ก็มีได้ไปอยู่เมืองทองครับ สามปีครับผมแล้วก็กลับมาท่าเรืออีกครั้งหนึ่งครับผมเป็นสิ่งที่ชอบครับคือตอนเรียนอยู่เมื่อมีเวลาพักหรือเบรกอะไรเงี้ยก็จะเล่นฟุตบอลอยู่แล้ว ตอนแรกก็ไม่ได้คิดแบบเป็นอาชีพมากขนาดนั้นคือคือใจเราชอบฟุตบอลอยู่แล้วครับเล่นทุกวันทุกวันอย่างเงี้ยครับแล้วพอมีโอกาสได้มาแบบบอลอาชีพเป็นแรงจูงใจเราตั้งใจมากขึ้นอะไรเงี้ยครับ เป็นคนที่แบบชอบไปทำประตูอะไรเงี้ยครับเคยเจอโค้ชคนหนึ่งเขาจะ ตั้งความหวังให้กับตำแหน่งกองหลังเซนเตอร์แบ็กเนี่ยว่าฤดูกาลหนึ่งพวกคุณต้องทำ ประตูได้ ขั้นต่ำห้าลูกเพราะมันจะมีโอกาสคือลูก set piece ลูกเตะมุมคุณจะมีโอกาสทำประตูได้เขาจะแบบเหมือนพูดกดดันอะเป็นจิตวิทยาเราอะไรเงี้ย มันก็เลยทำให้เราแบบมีความตั้งใจตรงนั้นด้วย คือแบบขึ้นไปแต่ละทีเนี่ยเราต้อง เชื่อมั่นตัวเองว่าเราจะทำได้อะไรประมาณนี้ครับ
สหรัฐยิงเองเลยครับปัดทิ้งออกมาลูกนี้เอาเรียบร้อยครับโอ้โห ตามตีเสมอจนได้ครับเป็นทางทศพลลาเทศจังหวะนี้ตามไปซ้ำครับ
ผมคิดว่าเรากลับมาได้ผมบอกอะ ตอนช่วงนั้นเราจะบุกแล้วคือเราโหมเข้าไปแล้วแล้วแล้วเราได้เซตพีซบ่อยมากเราต้องได้เราต้องได้อะไรประมาณเนี้ยผมบอกอะให้ทุกคนเชื่อว่าเราเราแบบจะได้อะไรเงี้ย ตอนนั้นผมมองไปมองพี่วินมองพี่มิ้งจันมิ้งพวกจันบอลเนี่ยผมมอง ผมบอกเขาว่าเราได้เราได้เดี๋ยวเราได้ผมบอกงี้ผมลงไปก็มาได้เซตพีซอีกช่วงท้ายเป็นฟาร์มที่ปั่นเข้าไปแล้วก็ประตูปัดออกมาผมวิ่งเข้าไปเลย เกือบออก <laughs> แต่อย่างดีก็ได้หนึ่งแต้มครับสำคัญแล้วเป็นเป็นเหมือน นาทีสุดท้ายเราก็ดีใจกันสุดๆครับจังหวะนั้น ก็เป็น สิ่งที่แบบผมก็ไม่คาดคิดเหมือนกันตอนนี้พี่จ๊บบอกว่าไปยืนมิดฟิลด์ตรงนี้เลยแล้วก็พอพอเขาจะคอสให้ผมลงไปช่วยมง คือเขากะให้ผมลงไปตัดอย่างเดียวเลยตรงนั้น <laughs> ก็มันดีครับ มันเป็นอะไรที่แปลกที่ได้เรียนรู้ตลอดเวลาจริงๆฟุตบอลนะครับ ก็คือในเกมอ่ะเขากดดันเต็มที่อยู่แล้ว ผมรู้อยู่แล้วที่ท่าเรือ แต่ว่าพอหลังจบเกมเขาก็ยังเชียร์เราอยู่แล้ว ผมก็ยังเดินไปขอบคุณเขาอะไรอย่างเงี้ยที่แบบเคยอยู่แล้วก็เป็นกำลังใจให้กันตลอดครับ ผมว่าฟุตบอลมันสวยงาม ในเกมเขากดดันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วครับ ผมผมมองอย่างนี้ครับ ดีนะผมว่าสปิริตในทีมดีมาก ทุกคนสู้อ่ะ ถึงเราจะแพ้ไง แต่ทุกคนก็พูดว่าแมตช์ต่อไปเราชนะ ชนะลงไปเนี่ย เราไม่มีใครยอมแพ้เลยครับ คือทุกคนสู้ไฟท์ทุกคนแล้ว บางทีผลการแข่งขันมันไม่เป็นตามใจที่เราต้องการ แต่ทุกเกมอ่ะ พวกเราสู้สู้มากเลยครับ ก็ผมก็ขอบคุณกองเชียร์เชียงใหม่ที่ตามไปเชียร์เราทั้งเกมเยือนแล้วก็ในบ้านครับ บางทีบางทีไปเจอเกมเยือนไกลๆเงี้ยผมก็ยังตกใจนะ ว่ามีแฟนบอลตามไปเชียร์เรา ขนาดเราเป็นนักบอลอะเราไปเรายังเมื่อยขนาดนั้น นั่งรถ นั่งเครื่อง แต่พอไปเจอพวกแฟนบอลที่เขาต้องเสียเงินมาเอง เสียค่าตั๋วเสียบัตรอะไรเอง เขายังตามมาเชียร์เราไกลขนาดนี้ ผมก็ขอขอบคุณนะครับ ที่ที่ตามมาเชียร์พวกเราทุกๆแมตช์ครับ ก็ไม่รู้หกแมตช์ที่เหลือมันจะเกิดอะไรขึ้น แต่ว่า ก็จะทำให้เต็มที่ครับ ทุกๆแมตช์เราไม่ต้องมองทีมอื่น เรามองทีมตัวเอง ขอชนะหกแมตช์เนี่ยครับ เชียงใหม่ is Red เชียงใหม่สีแดงครับ